สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เราจะมาตัดแต่งกิ่งมะม่วงนะครับหลังจากที่ ปลูกไว้แล้วก็ไม่ได้ให้ผลผลิตเลยครับต้นนี้เนาะนะครับรู้สึกว่าจะรกไปหน่อย นะครับ ต้นหนึ่งต้นนี้ก็เพิ่งจะตัดไปเมื่อสองสัปดาห์ก่อนนะครับ เรามาตัด ให้โปร่งๆสักนิดหนึ่งนะครับในกิ่งที่เราไม่ต้องการเนี่ย กิ่งกระโดงที่มันแทงขึ้นข้างบนนะครับเราก็จะเอาออก เนี่ยแทงขึ้นข้างบนเนี่ยเอาออก เอ่อพวกกิ่งย่อยๆ เราก็ต้องตัดออกด้วยนะครับในผมยังหาทางเข้าไม่เจอเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราต้องมุดเข้าไปข้างในครับ อันนี้ก็ต้องเอาออกอันนี้เอาออกเลย ตัดออก <coughs> พวกกิ่งล่าง กิ่งล่างก็ต้องตัดนะครับมีมดมีมด กิ่งล่างนี่ตัดเลย อึ๊บ ตัดออก นะครับ กิ่งล่างนี่ตัดออกเดี๋ยวนะ โอ้มีมดแดงด้วยนะ มีมดแดงด้วยครับท่านผู้ชมครับ อันนี้กิ่งกลางนี่เอาออก อันนี้อันนี้ก็ต้องเอาออกไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ อันนี้ ไม่มีประโยชน์เอาออก <coughs> นี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้มีปัญหามีอุปสรรคก็คือเรื่องของมดแดงเนาะ มีมดแดงนะครับ เดี๋ยวจะ ทำการ ตัดแต่งกิ่ง เอากิ่งที่ไม่ ต้องการแบบนี้ออกกิ่งแบบนี้ครับเนี่ย พวกนี้เอาออก ก็ เดี๋ยวดูกันครับเพราะว่าช่วงนี้ มันมีมดแดง ถ่ายมือนึงแล้วก็ตัดมือนึงไม่ไหวเดี๋ยวต้อง ตั้งกล้องแล้วครับ ครับท่านผู้ชมครับ ก็รู้สึกโล่งโปร่งขึ้นนะครับให้ลม ให้อากาศพัดผ่านเข้าไปบ้างนะครับ เอ่อให้แดดส่องถึง ทุกกิ่งก้านสาขานะครับ เนี่ย มันก็ยังมี ที่เราไม่ต้องการก็ยังมีอีกนะครับมียังพอมีอยู่เดี๋ยว ให้ดูแล้วกัน เนี่ยกิ่งข้างบนเนี่ย นี่ก็ยังต้องแต่งอีกนะครับ ต้องแต่งต้องแต่งอีกหน่อยนึง เดี๋ยวอุ๊บ อ่าตัดออกมาสองกิ่ง ตัดออกสองกิ่ง นี่ครับ ก็ การแต่งกิ่งนะครับ อย่าให้มันซ้อนกันมาก เนาะ นี่ กิ่งนี้ อันนี้ก็ต้องเอาออก ให้แตกออกไปข้างๆครับเป็นสาขาออกไปเอาไว้ออกแล้วก็ให้แตกออกไปข้างๆครับ ให้แตกออกไปเป็นเป็นง่ามออกไปเป็นง่ามนะครับ นี่นะครับ เนี่ย เนาะ เสร็จแล้วก็จะใส่ปุ๋ยนะครับบำรุงต้นเขานิดนึง บำรุงต้นบำรุงใบโอ้โหนี่ อันตรายเลยแบบนี้ ใบไม่สวยตัดทิ้ง ตัดทิ้งรู้สึกจะเป็นโรคด้วย นะครับ ใบไม่ใบไม่สวยนะใบนี้ ครับ ก็ ใบแก่ก็รูดออกได้เลย เนาะ รูดออกได้เลย ปัญหาก็คือ จะมีมดอยู่ทำรังอยู่ตรงต้น มะนาวนะครับนี่จะเห็นมะนาว มะนาวจะดกมาก มันจะมีมะนาวที่แบบโอ้โหปีนี้ ท่านผู้ชมครับปีนี้เนี่ยมะนาวเขาออกเยอะกันนะครับ ก็ ก็เลย ยังขายไม่ได้มันต้องมันต้องทำ นอกฤดูกาลเนาะ ก็อยู่อย่างลูกนี้เนี่ย นะ เดี๋ยวไปเริ่มเลย จะมีมดแดง อยู่ข้างๆเนี่ยนะครับก็เลยเป็นปัญหาอุปสรรคใน การตัดกิ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เลยจะไม่ได้เห็นผมในขั้นตอนการตัดสักเท่าไหร่ พอตัดเสร็จนะครับก็มาดูความโล่งโปร่ง นะ นะครับเดี๋ยวเราดูว่า เขาจะแตก เดี๋ยวก็จะแตกยอดแหละครับ จะแตกยอดออกมาแบบนี้ แบบนี้ นี่ นะครับแตกยอดออกมา หลังจากนั้น ก็จะแทงช่อดอก ติดช่อออกมานะครับ เอ่อแทงยอดออกมาแล้ว แต่ว่ามันจะ ยังไม่ได้ใช่ช่อดอกมันไม่ได้เป็นช่อดอกนะครับ ยังไม่ได้เป็นช่อดอก เนี่ย นี่มันแทงช่อออกมาใหม่นะ นะครับ เป็นช่อใบนะครับแทงใบออกมาใหม่แล้ว เราก็จะมาลุ้นดูว่าหลังจากที่ เขาแทงช่อใบออกมานะครับ มันจะมีดอก เขาจะแทงดอกติดมาด้วยหรือไม่นะครับ แล้วตอนนี้ผมใส่ ปุ๋ยที่ใส่ไปตอนนี้ก็เป็น ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ เป็นปุ๋ยสูตรเสมอเนาะ เอ่อสิบห้าสิบห้าสิบห้านะครับเสมอ เพิ่งใส่ ใส่ไปเมื่อเช้าเมื่อเช้าได้ใส่ไป ต้นนี้ก็สองกำมือ นะครับแต่ก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้นคือ ตอนที่ตัดกิ่งใหม่ๆเมื่อสอง อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยครับ ตัดกิ่งใหม่ๆนี่ผมใส่ อีกสูตรหนึ่งนะครับ เป็นอีกสูตรหนึ่งแต่ผมจำสูตรไม่ได้เป็นอีกสูตรหนึ่งแหละ นะครับ ใส่ปุ๋ยสูตรไป ก็เดี๋ยวมา รอดูว่า มันจะมีการแทงช่อดอกหรือเปล่านะครับ นี่ จะมีการแทงช่อดอกหรือเปล่าหลังจากที่ แทงใบออกมาแล้วนะครับ ในการตัดแต่ง กิ่งมะม่วงครับ นี่คือเทคนิคการตัดแต่ง กิ่งมะม่วงครับจากสวนเกษตรชานเมืองคลิปนี้ ขอบคุณที่ตามครับสวัสดีครับ